ค่อยๆกัน นี่ค่ะ มีดอกน้อยนำ นี่ค่ะ งามเลย พยายามสิว่าให้ถืกดอกน้อยเนาะค่ะเนาะ แม่พี่น้องค่ะเก็บเห็ดออกมา ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเห็ด เห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงเลือดเนาะค่ะเนาะใส่หมูจ้านี่แหละค่ะผลดีของการเข้าป่าตอนเช้ากลับมาก็ได้มาเฮ็ดกับข้าวรอลูกเนาะค่ะเนาะ เราก็เข้ายามมื้อเช้าซุมื้อค่ะแล้วก็เที่ยงเขาก็ออกจากป่าแล้วค่ะเที่ยงหรือบ่ายเขาก็ออกจากป่าแล้วได้โอ้ตายได้มาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้แหละพี่น้องค่ะเฮ็ดอ้างซื้อเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแกงก็แกงดูแล้วแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะอันนี้มาผัดกะเพราอันนี้เห็ดเผิ้งเลือดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เห็ดผึ้งหวานอ่อนๆจ้ะผัดไปทานน้องป่า เดี๋ยวของบักลาสิผัดตะหมูใช้เข่าซื่อๆ สุกแล้วจ้าน่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกับยายตาพาเลาะอีกแล้วนะคะเนาะบ่เลาะใส่ดอก เลาะแต่อยู่ในป่านี่แหละพี่น้องค่ะ ป่าแถวบ้านไม่ได้ไปไกลจ้าเห็ดเยอะแยะตาแปะแตก มาค่ะพี่น้องค่ะเห็นเห็ดแล้วเสียเบิ้งเนาะค่ะเนาะ ดอกแรกแหกม่าน อีหยังตุ้งคุ้งเนี่ย อะไรตุ้งคุ้งนึกว่าแม่นตัวแต่ตะของ ไปต่อจ้า นี่ค่ะ ดอกสองดอกสามก็ตามมาติดติดจ้าเอา นี่ค่ะ นี่หยังเนี่ย บ้านแม่น มาเฮ็ดตุ้งคุ้งลัดหน้าอีกแล้วโอ้ย นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้า เดี๋ยวไปตั้งกล้องตัดขากันจ้ะพี่น้องจ้ะ จังบ่หนักเนาะค่ะเนาะ พวงหนึ่งดอกอยู่ในเหงาไหมพี่ เจ้าก็เป็นตะมุนแต่เจ้าสมาเฮ็ดโกยถวยอยู่แท้ ฮะ เจ้าคือเป็นตะมุนแท้ ไง บ่ได้อาบน้ำฝนบ่ตก โอ้ งาไม้ ข้องงาไม้ มาซุมื้อก็ได้หล่อตาอยู่ซุมื้อพี่น้องค่ะ พุ่นดอกหนึ่ง นี่จ้ะ โอ๊ย ไม่หยังคือเป็นงององังงัง โอ้ย นึกว่าเครียดให้กันอีก พุ่นดอกหนึ่งเห็นแต่หัว ดูคูเลย เมื่อวานเขาก็ย่างอยู่นี่เด้ๆๆเจ้าคือบ่ค่อยเห็นนะ จ้ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหาน้อยแล้ว ป้าดค่ะ หมองลอกๆอยู่ว่ามันค่อยน้อยเกียกตุ่มบาดนี้ บัวงามคู่ สองคู่ สามคู่ เออ ค่อยๆกัน นี่ค่ะ มีดอกน้อยนำ นี่ค่ะ งามเลย พยายามสิบ่ให้ถืกดอกน้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เด้ แม่นหยังตุ้งคุงอยู่นี่ บ่แม่น ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไปต่อจ้า ลืมเปิดแฟลช มืดคือบ่พี่น้อง มืดคือบ่ ดอกหนึ่ง มีแต่ดอกพอตะเอาะแต่แอะมื้อนี้พี่น้องค่ะ งามๆ เฮาบ่ได้ปล่อยให้ข้ามมื้อเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้ปล่อย คันมื้อเว้นมื้อน่ะเฒ่าค่ะ เฒ่าหมดเห็ด ไปต่อจ้ะ ส่ำนี่แหละพอดีกิน เริ่มใหญ่มาบานมาพอแซ่บค่ะ ทำไมมาลี้อยู่ในนี้ โอ้ แม่หยังทางนี้ เอ้า ข้อยขอโทษ ข้อยบ่เห็นเจ้า คอหักคอล่อเลย แล้วก็มีดอกเดียวเนาะ ข้อยก็เขอะหญ้าซะบักแฮงเลย ปาด พุ้นสองดอกหนึ่งงามๆ พี่น้องค่ะ อันนี้ นี่ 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 นี่จ้า นี่ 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 มันงัวงามคู่ นี่ค่ะ งามไหล นี่ค่ะ โอ้ยขาเราคืออยู่เลิกแถบนี้ เอาสองดอกสองดอก นึกว่าดอกเดียว นั่นน่ะ สองดอก คราวเดียวได้หลายแล้วค่ะ ได้เยอะแล้ว เอาพุยแล้วค่ะ สงสัยเราตากหมอก สงสัยเมื่อคืนนี้เราตากหมอกหลาย สวยสวยงามงามจ้าโอ้คุณดอกนึง ตาว่าเป็นอย่างนี้พี่น้องตาเหลียวหาเห็ดเพราะว่ามันต้องเหลียวเบิ่งดีๆค่ะ วันนี้เป็นอย่างบุเป็นหลงหลงลืมลืมมึงเนี่ยค่ะ ตอนที่ท้ายแล้วว่ากดกล้อง จักดอกใดหมู่เจ้าสิบ่เห็นนำข่อยล่ะ พี่น้องค่ะ โอ้พุ่นดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่ง จักดอกใดละเฮาสิบ่เห็นนำกัน พ้องามๆถ่ายแล้วปานเจ้าของกดเปิดบ่แม่น สิกดปิดบานนี้ <laughs> เอ้ยวินเจ้าของ เอา สมขามุดดินลงหลายแท้คุณดอกหนึงค่ะ แม่นบ่นี่ โอ้ยไม่ใช่เห็ดเพียก อันนี้เห็ดเพียก เห็ดเพียกขึ้นแล้วเด้อค่ะเพราะว่าอากาศมันเย็นยามเมื่อคืน มาจ้า เอาไปเสร็จงามๆแช่ฟิตเนาะพี่น้องค่ะ ตากน้ำแช่ฟิตน้ำค่ะ ตากโรยแช่ฟิตเอ้า ทับกันละ คอหักคอล่อเลย ข้อดีของการตื่นเช้าเนาะค่ะเนาะ ข้อดีของการตื่นเช้าได้เวียกหลายหน้าค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า เข้าป่าก็ได้หลายป่า ป่านี้บ่ได้เราก็ย้ายไปป่าใหม่เนาะพี่น้องค่ะ ป่านี้บ่ได้เราก็ย้ายไปป่าใหม่ แต่ป่านี้ได้เราก็อยู่แต่ป่านี้ล่ะ เพราะว่าเห็ดบ่อึด อาพายังบ่มาค่ะ ตอนแรกว่าสิมาฮอดมื้อนี้แหละ เออ เพิ่งเข้าป่าบ่ซั่นดอก ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่ยายพะนะ มันเป็นฮาก มันแข็ง มันเป็นกระดันค่ะ ดอกนี่ก็เป็นขี้ตอ โอ้ย ขี้ตอ ว่าสิว่าควายน้อยหมุนตม ควายน้อยตกตม ขี้ตอพะนะ เว้าก็เว้าผิด ตาก็ฟาง คนบ่มีเราก็ได้ใจเย็นๆเก็บไปตัดขาให้กันเบิ่งไปนำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ซอยไลค์ซอยแชร์เนาะค่ะเนาะ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าเด้อ คันอยากเห็นคลิปยายตาต่อไปก็กดกระดิ่งติ๊งๆเด้อค่ะเด้อ สิได้แจ้งเตือน ก็เลยอยากหัวคอยอ่านคอมเมนต์ แล้วของก็มาคอมเมนต์สองเที่ยงดอกหว่าคนนั้น ถ่ายภาพได้มัวมากว่าซั่นว่า โอ้ย ข้อยเลยอยากหัว เจ้าเห็นปีนี้เจ้าว่ามัว เจ้าเห็นปีกายนี่เจ้าสิอ้วก ข้อยว่า ข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยถ่ายดีเด้ พี่น้อง ก็บ่ได้จบการถ่ายรูปมา ลูกสาวนาซื่อเนาะ มาจับกล้องถ่ายให้เจ้าเบิ่งได้ส่ำนี้มันบุญหัวข้อยแล้วตั๊ว เรียนเลินข้อยก็บ่ได้เรียนมาเนาะ มาคอมเมนต์สองอัน ลาวย้านลาวบ่ได้คอมเมนต์ ลาวย้านข้อยบ่เห็นเลย ลาวส่งมาสองอันเลย ถ่ายภาพได้มัวมากว่าซั่นนะ ได้ว่าขอบคุณค่ะที่เข้ามาติชมซั่นดอกว่า ขนาดอันนั่งตัดขาเห็ดกับแม่วิซื่อๆ ลาวก็ยังว่ามัว ข้อยบ่ได้ย่างนะ ถ้าข้อยย่างนี่ลาวฮากแตกคักๆ ข้อยว่า ก็เลยว่าขอบคุณค่ะที่เข้ามาติชม มัวก็อย่าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันสิอ้วกซั่นดอกว่า บ่ได้ประชดเด้นี่ เว้าอีหลีเด้นี่ มัวก็อย่าเบิ่งตั๊วเนาะพี่น้อง มันสิฮาก มันวิน แต่ก็ยังดีนะที่ลาวเข้ามาบอกขอบคุณลาวอยู่แล้วว่า ขอบคุณจ้า ซั่นดอก งามๆ พุ้น งามๆ งามๆ นั่งพับเพียบเอางามๆ เกิน งามเลยนี่ นั่นน่ะ นั่งพับเพียบเอางามๆ ก่อน เอา แม่นหยังคือขาเลิกแท้บัดนี้ โอ้ย เหง้าลาวใหญ่เบิ่งแหน่ พุ้น สะพอ ลาวขึ้นยาก ไปต่อจ้า บ่รู้มิลี ออลอแอแล บ่แม่นอูตู้เด้บัดนี้ ออลอแอแล โอ้ย ขาแม่ มันเจ้าขาอยู่เลิกแล้วมันก็เน่าน้ำเนาะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ พ่วง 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 ขนาดตาฟางนี่ ตื่นยามมื้อเช้า ส่งบักหำแล้วแล้ว เนี่ยพี่น้องค่ะ ขนาดตาฟางนะ ตาฟางนะ ยังเห็นนะ ว่าติ นี่ค่ะ เอ้า หญ้าหลุด หญ้าก่อมือไว้ งามๆเห็ดออต่ออยู่ใหม่ๆค่ะโอ้ยพุ่นดอกหนึ่งพี่น้องค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ยเราอ้วนเลยขาเราซีก เนี่ย อ้วนเลยขาเราซีกออก มีอีกไหมคะ แบบสบายอีกแล้วพี่น้องจ๋า สบายสบาย สบายหลาย เกือบโดนนางพันธุรัตน์ เอา นางทับซะแล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดขาโอ้คุณดอกหนึ่ง พวงหนึ่งดอกพวงหนึ่งดอก กำลังมากอกแม่แก๊ก โอ้ย โอ้ยสองดอก นี่ค่ะ หลงเต้าทางอัน หลงเต้าทางขวามาจับไม่ได้ใส่ถุงมือ งามค่ะมาลูมิลิ ไปจ้า ปวดแล้วนางตามม่ามนี่พุ่น ขันพ่อมา มือเว้นมือได้หรือ โอ้ย นี่ค่ะ ขาโอ้ยขาขา มือเว้นมือบ่ได้ค่ะ อีแม่ใหญ่นี่แล้วชินาบูด ไงขาวเดียวสิเต็มตาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขาวเดียวสิเต็มตาสิได้หามองตัดขาแล้วจ้ะ ปวด มาตัดขาซะอีแม่ใหญ่นี่เหรอ อึบ ยายขออนุญาตนั่งเฝ้านี่เด้อ ไม่เอากล้อง เพื่อน มาบ้านนี่สิได้ตัดขาใส่กันอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ ฮ้อนหลายสองนี่ มันสองนี่อยากไปแล้วค่ะ ได้มานั่งลูบๆคำๆตัวตัดขาเรียนยังที่ห้างตะมวนพี่น้องค่ะ มีความสุข อันนี้ฝนบ่ตกมาหมอกแล้วก็บ่ทึก แล้วเราเป็นออกลอกอยู่ นี่ ตู้คู่ตี้ขี้ค่ะ โอ้ยไปแล้วตู้คู่ตี้ขี้ข่อย แบบนี้ขออนุญาตตัดออกหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอาไปกับแซ่ฟิตบ่ได้ค่ะ ได้ไปคอยอันนี้ตากเอา คอยเอาแต่ส่วนดีๆ ส่วนใดบ่ดีเราก็บ่อยากตากไปสู่พี่สู่น้องเนาะค่ะเนาะ เราบ่ได้เก็บเล่นเก็บนี่เนาะค่ะ เราเก็บไปกินเราก็ต้องเฮ็ดดีๆแน่ล่ะค่ะพี่น้องเนาะ แม่นเอาไปให้ก็สิบ่มีผู้ใดอยากกินเด้อันแมงๆปฏิว่ายายตาส่งหยังมาค่อยกินซะมาผู้ให้แต่ปฏิว่า โอ้ยเสี้ยนดินค่อยขอโทษค่อยไม่เห็นเจ้า สวยงามตามท้องเรื่อง งามเลย คันเฮาเก็บทันมันก็บ่ค่อยโอ้ยแม่ลูกหลุดมือค่อย โอ้ยกำลังสิย่องว่าบ่ค่อยมีหนอน มื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงงัว เมื่อวานนี้จะมาหมอหมอหมออยู่ นะ เราอุดมสมบูรณ์แล้วกินอิ่มนอนหลับไหลปานยายตาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแตกหมดแล้วค่ะคุณ ผู้งามผู้หยังคนสั่งกะหลายว่านั่นติ เพิ่นพาว่า เออ ไม่ได้เงิดโอ้ย ที่มันแมงเนาะ ที่มันยักแมง มันอกโลกอยู่ ดอกไปก่อนค่ะ สงสัยทับกันดอกหักเลย ที่มันมาต่ำแต่ห้องมันเป็นกระดานเปาะๆอยู่ อยากเก็บแปลงที่ไปให้ผู้เฒ่านั่งเล็มเนาะพี่น้องค่ะอยากให้ผู้เฒ่านั่งเล็ม นั่ง แทะนั่งเล็มอยู่คือสิม่วนผู้เฒ่าลูบๆคลำๆอยู่แต่ใด อ้าว กิ้งกะเลาะกะเลาะเลย เห็นน้ำยายตาว่าพี่น้องยายตาเห็นอยู่ผู้เดียวติ นี่ ก็เกือบเกินกระตาแล้วค่ะ ไปต่อหาพี่น้องค่ะ เก็บต่อจ้า